สูตรพับรถกระดาษง่ายๆแต่โคตรแรงเด็กอนุบาลก็สามารถพับได้ใช้แค่กระดาษจากหน้ากลางของสมุดเท่านั้นไปดูกันครับว่าสูตรนี้จะแรงแค่ไหนเดี๋ยวเราจะมาลอง test ดูกันนะครับว่าสูตรนี้จะวิ่งได้กี่เมตรไปดูกันได้เลย และระยะที่ได้ก็คือห้าเมตรแปดสิบย้ำนะครับผมห้าเมตรแปดสิบ รถคันแค่เนี้ยวิ่งได้ห้าเมตรแปดสิบโอ้โห จิ๋วแต่แจ๋วอะบอกเลยแค่นั้นแหละแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าที่ได้ห้าเมตรแปดสิบก็เพราะว่ามันติดสิ่งกีดขวางนั่นเองและถ้าไม่ติดสิ่งกีดขวางนะผมผมการันตีได้เลยว่าไม่ต่ำกว่าหกเมตรอย่างแน่นอนเพราะว่าตอนนี้ผมเป่าไปเนี่ยมันไปติดกระป๋องเบียร์นะผมถ้าไม่ติดกระป๋องเบียร์ก็ไปติดผนังบ้านอยู่ดีนะครับผมเออ ถ้าไปพื้นกระเบื้องเนี่ยก็จะแรงกว่านี้อีกนะครับผมว่าแบบเจ็ดเมตรอัพอันนี้ผมการันตีได้เลย เพราะว่าพื้นกระเบื้องมันจะลื่นกว่าพื้นปูนนะครับผมอยากรู้ไหมครับว่าพับยังไงไปดูกันได้เลย มาครับผมแล้วก็จะมาเริ่มพับรถกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับให้เราพับครึ่งแบบนี้ ประกบกันแบบนี้เลยนะครับผมนี่ แล้วก็รีดนะครับ หลังจากนั้นเคี่ยวออกมา นำไม้มาทัดมาฉีกแบ่งครึ่งนะครับผมแบบนี้ แล้วก็จะได้สองส่วนแบบนี้เลยนะครับให้เราพักส่วนหนึ่งไว้ก่อนนำส่วนนี้มาพับเป็นตัวรถเลยครับ พับมาทางซ้ายอันนี้เป็นหัวรถนะครับผมบอกไว้ก่อน พับมาทางซ้ายแล้วก็รีด พับมาทางขวาแบบนี้ แล้วก็รีดคลี่ออก หุบเข้าทั้งสองข้างประกบกันแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็รีดให้มันสวยงาม นี่จะแต่งทรงให้เรียบร้อยนะครับผม นิ้วชี้ครับผมแหย่เข้าไป ในรูนี้ กดลงมา นี่แล้วก็จะได้หัวรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่ หลังจากนั้นนะครับผมให้เรากลับอีกด้านหนึ่งนี่ พับแบบเดียวกันกับเมื่อกี้เลยนะครับปิ้งนี่แล้วก็จะได้แบบนี้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เรากลับมาทางเดิมนะครับผมนี่ แล้วก็พับด้านข้างเข้ามาแบบนี้ นี่เอาให้มันแบบนี้แบบชิดตรงนี้เลยนะครับผม อย่าเพิ่งรีดนะ เผื่อมันไม่ตรงนะครับ อีกด้านหนึ่งทำเหมือนกันเลย ผมเข้ามาแบบนี้ พยายามให้หัวตรงนี้มันชนกันนะผมให้มันแบบชนกันให้ตรงที่สุดนะ แล้วมันจะออกมาสวย นี่อันนี้คือแบบประกบกันแล้วนะครับผม แล้วก็สามารถรีดได้เลยนะ แป๊บนึงขอแต่งทรงก่อน ไป นี่ แล้วก็รีดได้เลยนะครับแบบนี้ นี่ นี่เห็นไหมหัวมันประกบกันแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เรามาพับหัวรถกันต่อเลย พับตรงนี้เข้ามา นี่ แล้วก็รีด อีกฝั่งนึงก็หุบเข้ามาเหมือนกันครับผมแล้วก็รีด มือผมแบบมันลื่นว่ะ <laughs> เพิ่งอาบน้ำมาเลยมันลื่นเลยครับ นี่แล้วก็หุบเข้าอย่างนี้ แล้วก็รีดอย่างนี้เลย เสร็จแล้วก็ผมสำหรับตัวรถนะเป็นยังไงง่ายไหม โคตรง่ายอ่ะถ้าใครคิดว่าง่ายคอมเมนต์มากันนะครับผม พอเสร็จสับแล้วนะผมให้เราพักตัวรถไปก่อน มาพับหัวรถกันต่อเลยนะครับผมหัวรถเนี่ยพับแบบเดียวกันกับที่แบบผมพับหัวนี้เลยนะ ปิ้ง แล้วก็จะได้หัวรถแบบนี้เลยนะครับผมหลังจากนั้นให้เรานำกรรไกรมาตัดออกนะครับผม นี่แล้วก็นำหัวรถไปใส่ที่รถได้เลยนะครับนี่จับจีแบบนี้สอดเข้าไป แล้วก็หุบเข้ามาอย่างนี้ ก็รีด อีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันครับผม นี่ แล้วก็รีด รีดให้มันแบบให้มันเรียบที่สุดนะครับผมรถก็จะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างที่แบบ รีดให้มันเรียบที่สุดนะครับผมแล้วรถก็จะออกมาเบาเองนะนี่ครับผมแล้วก็จะได้แบบนี้เลยนะครับกระดาษจากสมุดนะครับค่อนข้างที่จะเบากว่ากระดาษ เอ สี่ เป็นอย่างมากเลยนะครับผมดังนั้นรถที่พับจากกระดาษของสมุดเนี่ยก็จะออกมาเบาทุกคันเลยนะครับผมไม่มีหนักผมการันตีได้เลย จากประสบการณ์กว่าเอิมสามปีที่เรียนตอนประถม <laughs> พอได้แบบนี้แล้วนะครับให้เรามาพับตูดรถกันก่อน พับตัวนี้เข้ามา ให้ให้มันมาจรดกับปลายหัวตรงนี้นะครับ นี่ แล้วก็รีด จะแต่งทรงตรงนี้ด้วยนะ เดี๋ยวมันเบี้ยวไม่รู้ด้วยนะบอกไว้ก่อน <laughs> นี่ พับแบบนี้นะครับผม ขั้นตอนต่อมา พับกลับไปคืน แล้วแต่เรานะว่าเราอยากได้ตูดใหญ่หรือตูดเล็กนะแต่ผมเป็นคนที่ชอบอะไรที่แบบบึ้มบึ้มบัมบัมนะครับผมผมก็จะชอบตูดใหญ่หน่อยนี่ พับกลับไปแบบนี้แล้วก็รีดนะครับผม นี่แบบนี้ แล้วก็พับกลับเข้ามาคืน แบบนี้ นี่ แล้วก็รีดนะครับผมอย่าให้ตูดมันเบี้ยวนะครับผม นี่แบบนี้เลย แล้วก็สอดเข้าไปนะครับ แบบนี้ นี่ แล้วก็มาพับกระบังลมต่อเลยนะถ้ารถไม่มีกระบังลมไม่แรงและไม่ไกล แล้วเราก็จะมาพับกระบังลมกันต่อเลยนะแบบนี้ ถ้ารถไม่มีกระบังลมเนี่ยบอกได้เลยว่าแบบไม่มีความแรงเลยนะครับผม นี่เสร็จแล้วแล้วก็ หุบปีกตัวนี้เข้าแบบนี้นะครับผม นี่นะนี่นะ หุบเข้าอย่างเงี้ย อีกฝั่งนึงก็ทำเหมือนกันนะครับ แบบนี้ นี่ ส่วนปีกด้านข้างนะผม ผมเข้าอย่างนี้ เฉียงขึ้นไป แบบนี้ ฝั่งนึงก็เฉียงขึ้นนะครับผม นี่เฉียงขึ้นอย่างนี้ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับรถกระดาษคันนี้เป็นยังไงเท่ไหมจิ๋วแต่แจ๋วนะเว้ยผมบอกไว้ก่อน <laughs> หลังจากที่ผมนำรถคันนี้ไป test มานะรถคันนี้ก็จะวิ่งอยู่ที่ห้าเมตรแปดสิบนะย้ำห้าเมตรแปดสิบแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าถ้ารถคันนี้ไม่ไปชนกับกระป๋องเบียร์และถ้าพื้นที่บ้านนะครับผมมันกว้างกว่านี้ไม่มีกำแพงอะไรมากั้นนะครับผมผมการันตีได้เลยว่ารถคันนี้วิ่งไม่ต่ำกว่าหกเมตรหรือเผลอๆอาจจะวิ่งไม่ต่ำกว่าเจ็ดเมตรก็เป็นได้เพราะว่าพื้นที่ผมเป่าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบจะเหนียวจะเยิ้มๆหน่อยนะมันก็จะมีน้ำนิดนึงถ้าบ้านคนไหนเป็นพื้นปูนก็จะรู้ดีนะผมว่าแบบพื้นปูนมันเหนียวขนาดไหน ขนาดพื้นเหนียวขนาดนี้มันยังวิ่งได้ห้าเมตรแปดสิบถ้าเป็นพื้นกระเบื้องก็คิดเอานะครับผมว่าจะวิ่งได้ขนาดไหนผมว่าไม่ต่ำกว่าเจ็ดเมตรสูตรนี้นะครับค่อนข้างที่จะเหมาะกับเด็กเป็นอย่างมากเลยนะเพราะว่าไม่ต้องใช้แรงเป่าอันมหาศาลเป่าแค่นิดเดียวก็ไปแล้วนะครับผมสำหรับรถกระดาษคันนี้นะเอตั้งชื่อรถคันนี้ว่าอะไรดีนะ คิดไม่ออกเลยว่ะ ทุกคนว่าผมควรตั้งชื่อรถคันนี้ว่าอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับผมก่อนจบคลิปไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว เจอกัน